อันนี้อันนี้นี่ โอ้ยโอ้ยแรงแรง เฮ้ยแรงวะ ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตีแช่พักใหญ่เลยครับ ท่านผู้ชมกำลังจะปิดกล้อง อันนี้กินเลยนะครับเนี่ย คันริมนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับผมตะปองมาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอีกแล้วครับ ก็ มาตกปลาหน้าดินครับผม ตรงนี้ก็ ชื่ออ่างอ่างเก็บน้ำหนองหินครับผมอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ แล้วก็ของจังหวัดสุโขทัยครับผม เส้นนี้จะออก ถ้าไปทาง ซ้ายมือถ้าออกจากอ่างไปนี่ก็จะไปเข้าตัวอำเภอศรีสัชนะครับถ้าไปทางนี้ก็จะไป อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเส้นรอบนอกครับผม ก็เป็นครั้งแรกนะครับผม <laughs> ที่มีโอกาสมา ก็นี่ก็เป็นบาร์เก่าที่เขาทำไว้กันนะครับก็มีนานาเข้ามาตกกันนะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทางสุโขทัยด้วยนะครับผม ก็นานๆจะมีโอกาสมาเยือนหมายธรรมชาติ สักทีนึงนะครับ วันนี้ตะปองก็ มาด้วยคันหน้าดิน สีชุดนะครับผม แล้วก็ ในบ้านนั่นตกชิงริ้วข้างล่างนู่นนะครับ ก็เพิ่งจะเตรียมอุปกรณ์ กันนะครับผม จะมีผลงานมาฝากให้นานาได้รับชมกันหรือไม่นั้นได้คอยติดตามรับชมนะครับ วันนี้ตะปองก็เอา เหยื่อของ ค่ายลำระเบิดมาอีกแล้ว <laughs> ใช้ได้กันทุกหมายเลย ก็ เดี๋ยว ผสมทีละหน่อยก่อนนะครับ อาจจะใช้สักครึ่งถุงก่อนนะครับผม ทยอยผสมไปนะครับตะปองมีเวลาอยู่แค่ สามโมงไม่ถึงสี่โมงก็ประมาณนั้นละมั้ง พอบ้านไกลนะครับ โอเคได้ใส่ไปครึ่งถุงเลยนะครับ สูตรเยอะในวันนี้ ก็ ขนทับเยอะครับ อย่างโยประมาณขีดครึ่งนะครับไซส์หมดเลย เดี๋ยวไงก่อนกลับนี่จะเก็บขยะ กลับด้วยนะครับ เพราะว่า โอ้เห็นแล้ว <laughs> หมายรกเหลือเกินครับผม ไม่รู้ว่าหมายที่นี่มีปลาอะไรมั่งนะครับผมก็ ถามตา เมื่องวดที่แล้วนะครับ ผ่านมาเข้ามาดูก็ถามตาเขาบอกว่า ให้ตกได้นะครับ ที่นี่ ปลาก็น่าจะหลากหลายนะครับ เห็นว่าเมื่อก่อนนี่มีนานาเข้ามาตกกันเยอะ ขนมปังครับ วันนี้จะใส่ขนมปังเพิ่มไปนะครับผม โอเค ไม่เยอะแล้วกัน ก็ ไข่เขียวด้วยนะครับ ไข่เขียวครึ่งถุงครับผม ของลุงดอนครับ ใช้หลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ เอานี่นะครับ ไข่เป็ดอีกแล้ว มาผสมเหยื่อแล้วก็ตะปองจะใช้น้ำที่หมายนะครับ ผสม โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับผม ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตะปองกันด้วยครับผม กับการเยือนสุโขทัยหมายธรรมชาติครั้งแรกนะครับ ลุยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบนาทีครับตะปองก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้ทั้ง เม็ดโฟมแล้วก็มันหมูมักน้ำแดงนะครับผม ก็หมายนี้เราไม่เคยมาตกเราก็ไม่รู้ว่าปลาจะกินอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงกันเลยครับชิงริ้วนี่ ได้วัดอยู่ครับแต่ปลายังไม่ติดนะครับผม มันเป็น slope ครับข้างหน้านี่ อ่ะลุยเลยครับผม เฮ้ยอันนี้ครับผม ริมริมนี่ครับ เหมือนมีอาการ หลังหนึ่งกับหลังสองนะครับนี่นี่ มีปลายกระตุกเบาๆนะครับนะ เริ่มมีปลาเข้าแล้วครับผม ลงไปประมาณเกือบสิบนาทีเลยนะครับ เงียบไปละ มีให้ได้ลุ้น <laughs> กระตุกจึ๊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 กเบาๆนะครับนี่หลังที่สองนี่ ไม่รู้ว่าปลาติดไปแล้วหรือว่าไงนะครับอาจจะเป็นปลาเล็กติดอยู่นะครับ หรือปลากำลังเข้ากิน <laughs> เฮ้ยเยอะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวงัดขึ้นมาดูเลยนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนเหยื่อด้วยครับผม ก็พักใหญ่ๆละ มีปลาติดมาครับ โอ้โห กระแฮโอ้โห โอ้ มาถึงหนองหินแล้วครับผมปลาตัวแรก กินไอ้มันหมูน้ำแดงนะครับนี่ เอา เก็บก่อน <laughs> กินพักใหญ่ๆแล้วเอามันมัน หุยหุยอันนี้ว่าเอง อันนี้อันนี้นี่ เฮ้ยเฮ้ยแรงแรง เฮ้ยแรงวะ โดนครับผม ไม่รู้กินเหื่อนน้ำนี่ ลอยมาเลยวะ ลุ้นกันครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะเพียนใหญ่ โอ้โห โอ้ ตะเพียนครับผม ใส่ฝ่ามือเลยนี่ โอ้โห ครับผม กินไอ้มันหมูครับเต็มปากเลย ฮะเก็บครับ ตัวที่สองครับเอาจะตามมาติดๆครับ ลุ้นต่อครับผม
มันหนูลงหมด
ปลาขึ้นหน้าเองนู่นเฮ้ย
ไหนก็ ไหนก็ปลากินอีก
เอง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 อันสอง ก็ก็ นู่นอันสองนู่นแหละอันยาว ก็ก็ โอ้ลมแรง <laughs> อุ้ย ปลาอะไรซะได้แก้มช้ำ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
เปลี่ยนเบ็ดใช่ไหม
ฮะ นี่ก็ตะขอน้อยแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เอาครับผมนี่ ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตีแช่พักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นานกินมากครับผม เอามาอีกหนึ่งแต้มครับปลาตะเพียนครับผม โอ้ ไม่รู้ว่าหมายไหนเป็นหมายไหนก็ตะเพียนทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้เสียนตะเพียนซะแล้ว เอาอีกแล้วครับผม ท่านผู้ชม น่าจะอยู่ครับผม
อยากจะกินครับผม
อ่าเอาอีกแล้ว ตะเพียนเหมือนเดิม มันหมู <laughs> กินมันหมูเต็มปากเลยเฮ้ยล่วง เหมือนไม่โดนนะครับ ตุกกระตุกกระตุก โอ้ <coughs> วัดไม่ติดครับผม มาครับผม ให้ถึงแต้มครับกินเบาๆ โอ้โหลอยไป เฮ้ย โอ้เฮ้ยปะหมอ <laughs> เฮ้ยปะหมอ ปะหมอช้างเยี่ยว กินอะไรวะเนี่ย กินเม็ดโฟมวะ โอ้โหกินเม็ดโฟมนะครับนี่ โอ้สายสวยเลยครับผม กินกระตุกกระตุกกระตุก โอเคเยี่ยมครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งละ ก็ ทำท่ากินอยู่ตอนก่อนหน้านี้อีกทีนึงนะครับไม่ ไม่เอาเลยนะครับผม หนองหินครับผมหินจริงๆเอายังไงเดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยนะครับผมกระป๋องว่าจะเก็บอุปกรณ์ละ ก็กินสองตัวติดตอนบ่ายสามแล้วก็ทิ้งช่วงมาจนเวลานี้เลยนะครับผม มาดูผลงานครับ ก็ได้มายุด ห้าแต้มนะครับผม เป็นปลาตะเพียนสามปลากระแห่หนึ่งแล้วก็ปลาหมอช้างเหยียบหนึ่งนะครับ โอ้ <laughs> หนองหินหินจริงๆครับโอเคครับผม สำหรับ เอฟ ซี ก็ ใครอยู่แถวๆนี้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผมเผื่อมีโอกาสมาคราวหน้าจะได้ เตรียมตัวมานะครับแต่ว่าวันนี้ก็ ทีเด็ดมันหมูน้ำแดงเลยนะครับผมที่กิน อ่ะโอเคครับผม ไงแล้วเดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ก็เหยื่อกระตะปองก็ทำใช้ยุสูตรสูตรเดิมๆนะครับ ไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย น้องหินหินสมชื่อ ผู้ชมกำลังจะปิดกล้อง อันนี้กินเลยนะครับนี่ ริมนะครับ ไม่รู้เห็นหรือไม่ ริมนี้นะครับ กินเบามาก <laughs> มาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้สาปิดกล้องไปละ น้องหิน ก็ยังกินมันหมูอยู่นะครับนี่ ปลา